หมัดต่อหมัดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นพิมรี่พายใครเจ๋งกว่ากัน
ได้เลยครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเจนนี่กับพิมรี่พายณเวลานี้ใครเจ๋งกว่ากัน แล้วคุณชอบซื้อของกับเจนนี่หรือพิมรี่พายมากกว่ากัน และเพราะอะไรคุณถึงชอบเจนนี่และพิมรี่พายมาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้ครับ
ใครอายุน้อยกว่ากัน
เจนนี่นะครับอายุ สามสิบ ปีครับพิมรี่พายอายุ สามสิบสี่ ปี เจนนี่ชนะครับอายุน้อยกว่าพิมรี่พาย สี่ ปีครับ
การศึกษา
นี่นะครับจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยครับพิมรี่พายนะครับจบมัธยมจากโรงเรียนวัดเจ้ามูลเจนนี่ชนะครับการศึกษาสูงกว่าพิมรี่พายครับ
ราคาบ้าน
เจนนี่นะครับราคาบ้านนะครับหลังนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านบาทครับพิมรี่พายนะครับราคาบ้านอยู่ที่ สิบหก ล้านบาทเจนนี่ชนะครับ
จำนวนบริษัท
เจนนี่นะครับมี สาม บริษัทครับพิมรี่พายมี สิบ บริษัทพิมรี่พายชนะครับ
ธุรกิจค่ายเพลง
เจนนี่นะครับมีธุรกิจค่ายเพลงพิมรี่พายก็มีธุรกิจค่ายเพลงยกนี้เสมอกัน
ธุรกิจด้านความงาม
เจนนี่นะครับมีแบรนด์อาหารเสริมและเครื่องสำอางนะครับพิมรี่พายก็มีแบรนด์อาหารเสริมและเครื่องสำอางยกนี้เสมอกันเช่นกันครับ
ธุรกิจอาหาร
เจนนี่นะครับมีธุรกิจอาหารพิมรี่พายก็มีธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเช่นเดียวกันยกนี้เสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ธุรกิจขนส่ง
เจนนี่นะครับไม่มีธุรกิจขนส่งครับส่วนพิมรี่พายมีธุรกิจขนส่งพิมรี่พายชนะครับ
ธุรกิจมีเดีย
เจนนี่นะครับไม่มีธุรกิจมีเดียครับพิมรี่พายมีธุรกิจมีเดียพิมรี่พายชนะ
ยอดขายสูงสุดต่อสิบนาที
เจนนี่นะครับยอดขายสูงสุดต่อสิบนาทีนะครับสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้า ล้านบาทครับพิมรี่พายยอดขายสูงสุดสิบนาทีอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาทพิมรี่พายชนะ
ยอดขายสูงสุดต่อไลฟ์
เจนนี่นะครับยอดขายสูงสุดต่อหนึ่งไลฟ์นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทครับพิมรี่พายนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาทเจนนี่ชนะครับ
เจ้าของแบรนด์เข้ามาร่วมไลฟ์ได้ไหม
เจนนี่นะครับเจ้าของแบรนด์นะครับสามารถเข้ามาร่วมไลฟ์ได้นะครับอยู่ที่ว่าเจนนี่จะให้อนุญาตได้เข้ามาหรือเปล่านะครับ select เป็นแบรนด์ๆไปนะครับพิมรี่พายเจ้าของแบรนด์ไม่ได้เข้ามาร่วมไลฟ์ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นยกนี้สำหรับเจ้าของแบรนด์เจนนี่ชนะครับ
รายได้รวมปีหกเจ็ด
เจนนี่นะครับมีรายได้รวมจากทุกธุรกิจรวมกันนะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทครับพิมรี่พายนะครับมีรายได้รวมอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ ล้านบาทพิมรี่พายชนะ
กำไรรวมปีหกเจ็ด
เจนนี่นะครับมีกำไรรวมปี หกเจ็ดนะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านบาทครับพิมรี่พายมีกำไรรวมอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาทเจนนี่ชนะ
ยอดวิวเพลงเยอะที่สุด
เจนนี่นะครับยอดวิวเพลงเยอะที่สุดนะครับก็คือได้หมดถ้าสดชื่นนะครับอยู่ที่ สี่สิบหก ล้านวิวครับพิมรี่พายนะครับอย่านะคะอยู่ที่ หกสิบหก ล้านวิวพิมรี่พายชนะ
ยอด follower รวมทุกช่องทาง
เจนนี่นะครับยอด follower รวมทุกช่องทางนะครับอยู่ที่ สามสิบหก ล้าน follower ครับพิมรี่พายนะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้าน follower พิมรี่พายชนะแล้วคุณล่ะครับคิดว่าผลประกอบการปีนี้ปี หกแปด ที่จะปิดปีนี้นะครับอีก สาม เดือนคุณคิดว่าเจนนี่หรือพิมรี่พายใครมียอดขายเยอะกว่ากันและเพราะอะไรคุณคิดว่าพิมรี่พายกับเจนนี่ใครชนะมาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้ครับ